ของนายจตุพรพรหมพันธุ์ค่ะสสพรรคเพื่อไทยที่ถามนายกรัฐมนตรีถึงความคืบหน้าการดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีกับบุคคลสำคัญโดยเฉพาะการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่ไม่เป็นผู้นำนายพลทหารเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่กลับส่งรองนายกรัฐมนตรีเดินทางไปแทนขณะที่ตัวเองไปปาฐกถานะคะนอกจากนี้ยังถามถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีใช้เอกสารเท็จในการสมัครเป็นอาจารย์สอนนักเรียนนายร้อยซึ่งกระทู้นี้นายกรัฐมนตรีไม่ได้ตอบด้วยตัวเองค่ะเนื่องจากติดภารกิจนะคะจึงมอบให้นายสาธิตวงศ์หนองเตยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงแทนจนถึงขณะนี้นะคะโดยยืนยันว่าทั้งสองกรณีนั้นเป็นเรื่องเก่าที่เคยชี้แจงไปแล้วค่ะแล้วก็มีความคืบหน้าในชั้นสอบสวนโดยไม่ได้ดึงเรื่องนี้ให้ล่าช้านะคะส่วนเอกสารการสมัครในการเป็นอาจารย์นั้นก็ไม่ได้มีความผิดดังนั้นจึงไม่มีการถอดยศของนายกรัฐมนตรีและลิดเบี้ยหวัดคืนซึ่งกระทู้นี้ก็ยังมีการประท้วงจากสสของทั้งสองฝ่ายอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนอีกกระทู้ที่น่าสนใจนะคะเป็นของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีเรื่องการส่งผู้ร้ายข้ามแดนโดยระบุว่าข้อใดในสนธิสัญญาระหว่างไทยกัมพูชาที่ระบุว่าให้ส่งพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมาดำเนินคดีในประเทศไทยพร้อมกับให้ความเห็นแล้วค่ะว่าคดีของพันตำรวจโททักษิณไม่เข้าข่ายความผิดที่บัญญัติในสนธิสัญญาของทั้งสองประเทศเราลองไปดูบรรยากาศการโต้ตอบของนายกรัฐมนตรีและคุณเฉลิมกันดูค่ะ
สัญญาสองประเทศ มีสัญญาข้อไหน ที่บอกให้ส่งพันตำรวจโททักษิณ มาดำเนินคดีได้ ในฐานะนายกเป็นนักเรียนนอก เคยรู้เรื่องกติการะหว่างประเทศว่าโดยสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมืองหรือไม่ อย่ามาตอบแบบคลุมเครือ เมื่อเผชิญหน้ากันในสภาเป็นวิถีทางที่ดีที่สุด ไม่ใช่ไปออกทีวี แล้วด่าฝ่ายเดียว เป็นเหยื่อเป็นเบี้ย คนอย่างนายกเป็นเหยื่อของคณะปฏิวัติจึงเอาความได้เปรียบทางการเมืองมาซ้ำเติมคู่ต่อสู้ทางการเมือง
ผมไม่ได้ไปเริ่มต้นให้ร้ายใครครับผมชี้แจงข้อเท็จจริง เมื่อต่อมานายกฮุนเซนมาพูดและผมคิดว่ากระทบกระเทือนความรู้สึกของคนไทย ผมก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของผม
เดี๋ยวท่าน
ที่จะต้องชี้แจง
ท่านเฉลิมให้ท่านนายกท่านตอบ
ปกป้อง
มาฮะเดี๋ยวผมผมประท้วงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายทอดแล้วคนฟังเข้าใจผิดนายอภิสิทธิ์กำลังพูดเท็จในสภา
ก่อนนะ เดี๋ยวดิครับฟังท่านก่อนนะ
ไม่ฮะ
ท่านอดทน
พันตำรวจโททักษิณคดียังไม่มีพิจารณาเขาจำหน่ายคดีชั่วคราว
ท่าน ท่านอดทน ถูกต้องไงครับ
เพราะผู้ถูกกล่าวหาไม่อยู่อย่าพูดกำกวมสิก็บอกคดียังไม่ได้พิจารณา
เอาเอางี้ ท่านเฉลิมครับ
คุณไปบอกว่ายังมีอีกหลายคดีที่พิจารณา
ท่านประธานที่เคารพครับ
นายอภิสิทธิ์กล่าวเท็จ
ท่านประธานครับผมประท้วงครับท่านประธานครับ
ครับประท้วงกันเนี่ย
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวให้ท่านนายกชี้แจงตั้งนะ
ท่านทนฟังความจริงหน่อยสิครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะก็แต่ละฝ่ายต่างก็ดุเดือดกันไปมาระหว่างคุณเฉลิมกับนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งตลอดระยะเวลาในการ ตั้งกระทู้ถามนะคะทั้งสสฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านนั้นก็มีการลุกขึ้นประท้วงตลอดเวลาค่ะ นี้นะคะพรรคเพื่อไทยนั้นใช้เวลาในการตั้งกระทู้ถามสดนะคะต่อนายกรัฐมนตรีเกือบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะแล้วก็คุณจตุพรนั้นก็ยังคงมีการตั้งกระทู้ถามอยู่ในเวลานี้ค่ะทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะคุณธีระคุณวราพรคุณภาสิทธิ์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้าแตกประเด็นย้อนรอยคดีพ่อมดการเงินตราเกส